สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไร เฮียมีธุระพรุ่งนี้เว้ย มันจะมี คาเมนไรเดอร์เอ่อ เอส เอฟ เอฟ Figure ออกมานะ ก็จะมีขายที่เอ่อตึกเอ่อ Always One อ่า Tamashii นะ แต่คือว่าเฮียมีติดภารกิจช่วงนี้งานยุ่งมาก ก็เลยจะให้น้องกีนะ แล้วก็น้องตากล้องอีกคนหนึ่งนะ ไปทำภารกิจนี้ไปต่อคิว <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ เฮียอยากได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือ เอส เอฟ เอฟ เนี่ยเฮียไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็มีซื้อตัวที่ชอบอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็น figure ของบันไดนะครับผมก็คือว่า <coughs> อ่าเป็นของ Tamashii อยากได้นะ น้องๆมันก็แบบเชียร์ เฮ้ยเฮียเมื่อไหร่จะมาเล่นพวกไรเดอร์พวกอะไรเงี้ย ก็เผอิญว่าเห็นมีคนโพสต์ก็เลยแบบ มันมีขายก่อนนั้นเนี้ยเป็นเป็นงานอีเวนต์หรืออะไรสักอย่าง เฮียอยากได้ เฮ้ยตัวมันสวยดีนะมาร์คไรเดอร์ แล้วก็พรุ่งนี้มีขายวันแรกต้องไปต่อคิวตามเดิมนะฮะ ห้างเปิดก็ให้กีไปนะครับผมกับน้องตากล้องที่บอกนะ ก็ไปดูว่าจะเป็นไงให้ภารกิจน้องสองคนนี้ไปต่อคิวกี่ตัวหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วมันได้คนละหนึ่ง หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนหนึ่งกล่องนะฮะ ก็ไปดูที่ว่าจะได้มากน้อย เอ๊ะได้คนละอันอยู่แล้วนะ ไป จะได้ไหม Let's go ไปดูกันเลยตอนเช้านะ พรุ่งนี้เฮียไม่ว่างก็เลยให้น้องเข้าไป และถ่ายคลิปมาดูเล่นๆ บรรยากาศในการต่อคิวเป็นยังไง คืนนี้ไปเลยดีกว่าปะอ้าว โทรศัพท์เข้า ไปเลยครับ
Tomorrow.
จะให้เฮียดูแล้วผมก็ลืมรอถ่านอยู่
นี่ นี่ เฮ้ย เลี้ยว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 อ๋ออ๋ออ๋อเท่นะ ดับเครื่องก่อน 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 อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้
นี่บิดนี่มีไฟหน้า
เอามีไฟหน้าด้วยเหรอ
ไหนวะ
นี่ไฟหน้า อันนี้มันของเล่นยุค แปดสิบ
ใช่ประมาณนั้น
คลิปนี้บอกได้เลยว่าจุดเริ่มต้นของคลิปนี้คืออันนี้ บอกได้เลยว่าเมื่อเฮียพูดจบดีเฮียจะย้อนไปให้ดูเมื่อสามวันที่แล้ว เอาให้น้องกะกีมาซื้อตัวนี้ แต่ปรากฏว่าอะไร ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาด่ากันทีหลัง ไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้รับภารกิจจากเฮียนกเอี้ยงนะครับ ให้มาต่อแถวต่อคิวซื้อโมเดลคาเมนไรเดอร์นะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปอยู่ และเดี๋ยวตัดไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันครับ ไปพบกับพี่กีคนหนึ่งนะครับผมเฮียส่งพี่กีมาคู่กับผมนะครับมาเจอกันครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับผมจอดรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมกำลังจะลงกำลังลงลิฟต์นะครับผมไปหาพี่กีนะครับผมพี่กียืนรออยู่ไว้เจอกันอีกทีหน้าตอนเจอพี่กีครับผม
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่กีแล้วนะครับผม มานานยังครับพี่กี
แล้วกล้องมันก็จับแต่หน้า <laughs> ครับ เพิ่งมาได้สักพักหนึ่ง
มีล่วงหน้ากี่คิวแล้ว
เพิ่ง ล่วงหน้าน่าจะเป็นสิบเลย
วันนี้คาดว่าจะได้ไหมครับผม
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่าของอ่ะมันลงเขาเรียกว่าอะไรนะมันลงที่งานก่อนมันมีงานเว้ย มันมีงานจัดที่อโศก เออไอเทอร์มินอลอ่ะ เออแล้วของก็ไปลงที่นู่นก่อนเป็นจำนวนเยอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ที่นี้เท่าไหร่
นั่นน่ะสิเศษบุญ น่าจะมีนั่นแหละเออเราก็ทำบุญกันมาเยอะ อ่ะ เดี๋ยว รอสิบโมงเดี๋ยวมาเจอกันอีกที
ได้ครับ
ไป
ตัดคลิป มาตัดถามพี่กี่ดีกว่า คิดว่าถึงไหมพี่
มีแนวโน้มว่าอาจจะได้
กี่เปอร์เซ็นต์พี่
หรืออาจจะหมดตรงนี้ เคยไหมเคยไหมเคยไหม หมดตรงข้างหน้า
หมดตรงคณะนี่พลิกจัด
เออ แต่นี่เคยแบบว่านี่นะเคยแบบว่า หมดที่เราอะ ข้างหลังเราไม่ได้อันนั้นเคยแต่เคยทีเดียวด้วยเคยปะ
อันนั้นฟุกพี่อันเรียกฟุก
มันได้เสร็จก็รีบไปแล้วใช่ไหม แต่วันนี้สะใจอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ยดีใจ
รอรอดูกันดีกว่าครับ
มาไม่เสียเที่ยว ดีใจมากก็ไม่ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่กี
เรียบร้อย อดแดก
หมดเกลี้ยงไม่เหลือสักกล่อง
หมดหมดตรงหน้าประมาณสองคิวพอดีเป๊ะๆเลย เสียดายเลย พลาด
ฮ่า
เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ต่อกันไปที่ผม เราจะไปหาที่ไหนเนี่ยนะพี่มันไม่น่ามีเลยนะ
ตัด ตัดตัดไปที่ ตัดไปที่เฮียเลยแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ได้ ได้ครับตัดไปที่เฮียเลยบ๊ายบายครับ
จุ๊บจุ๊บ
ก็เราก็มาสรุปวิดีโอกันบนรถนะครับว่าทั้งผมทั้งพี่กีเลยนะครับ ไม่มีใครได้ของเลยนะครับผม พี่กีที่ซื้อไปเองก็ หมดหน้าพี่กีเลยส่วนผมที่มาต่อแถวให้ มาต่อแถวดูโมเดลให้เฮียนะครับผมก็ไม่ได้ของเหมือนกันหมดเหมือนกันนะครับผมก็ทีนี้ก็ต้องตัดไปที่เฮียแล้วครับว่าเฮียเขาจะเอายังไงต่อ เราวันนี้ ขอบคุณครับ
ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว คาเมนไรเดอร์นะก็ได้มาหลังจากวันที่ไปรับนะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนั้นน่ะที่ ให้น้องเข้าไปให้น้องน็อตไปกับกีเนี่ย นำภารกิจจากเฮียไปต่อคิวนะปรากฏว่าไปต่อคิว หมดที่หน้ากีพอดีเลยก็มีกีแล้วก็มีน้องน็อตนะที่เป็นตากล้องปรากฏว่า หมดหมดที่กีพอดี ปัดโท แต่กล่องที่ได้มาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ตลาด เขาเรียกว่าอะไรได้จากพ่อค้าตลาด resale มาอีกทีหนึ่งราคาก็ไม่ได้โหดร้ายเลยมากนะก็ประมาณ สองพัน ไปปลายนะราคามันอยู่ที่ สองพัน ต้นๆหรืออะไรประมาณนี้ก็ให้เขาก็คือว่าเขาก็ไปต่อคิวนะแต่คือว่าจะมาพูดว่า ว่าพ่อค้าต่อคิวก็ไม่ได้มันเป็นอาชีพเขาหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไปต่อคิวมาอันนี้คือเฮียไม่ว่าเลยตลาด ใครจะไปต่อคิวไปรับจ้างต่อคิวหรือว่าไปต่อคิวเอามาขายราคาที่สูงขึ้นเอ้ามันก็เป็นเรื่องกลไกของการตลาดแต่สิ่งสิ่งที่ เอ่อต้องบอกเลยว่า ทำไมผู้นำเข้ามึงไม่เอาเข้ามาเยอะๆวะกูไม่เข้าใจ นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่คือคนไทยแม่งพร้อมที่จะซื้อเว้ย เฮีย คือ แต่คือเราก็เข้าใจในทุกสิ่งแต่คือว่าก็อยากที่จะ มันจะได้แบบเออหนึ่งตัดปัญหาเรื่อง resale สองหรือมีเพียงพอให้กับคนเล่นหรือกลัวมันจะหมดหรือว่ากลัวขายไม่ได้หรือยังไงแต่คือว่าอันเนี้ยพูดให้ฟังเฉยๆแต่คือว่าเข้าใจว่ามันอาจจะได้มาล็อตละเท่านี้อะไรหรืออย่างนี้แต่คือก่อนหน้านี้มันมีขายอยู่ที่งานอีเวนท์ที่ เทอร์มินอลหรือที่ไหนอะไรก็แล้วแต่คือประเด็นคือทำไมมึงไม่ขายให้มันวันเดียววะถ้าเกิดสินค้ามันมีน้อยอ่ะขายพร้อมกันก็ได้ เข้าใจป่ะ คือมึงเข้าใจป่ะ ธรรมชีมึงนี่แม่งแบบ โคตรมีปัญหากับของเลยอ่ะ คือ คนไทยแม่งพร้อมที่จะซื้อเว้ย ไม่ว่าจะเป็น Metal Structure เป็น Metal Build เป็นหาเหวอะไรก็แล้วแต่คือทำไมมึงไม่เอาของมาขายหรือขายให้แม่งพร้อมกันหรือว่ามีกฎกติกาที่มันแบบ ชัดเจนอะไรประมาณเนี้ยนะ คือถามว่ามีคือทำไมต้องด่ามันทีแต่คือแบบกูแบบ อยากอยากซื้ออ่ะแล้วคิดว่าทุกคนแม่งก็อยากซื้อก็อยากได้แต่ก็แบบ มันยังไงวะ คือเก็บไว้ขายเองหรือขายทีหลังหรืออะไรยังไงวะ แต่อันเนี้ยที่มาพูดถึงอ่ะคือคือก่อนอันเนี้ยถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นของของของเขาเนี่ย มันมีมากมีน้อยมันก็เข้าใจไง คือจะยังไงก็แล้วแต่แต่คือแบบ มึงจะขายขายที่นู่นก่อนแล้วค่อยมาขายที่นี่กูไม่เข้าใจ หรือว่ากูไม่เข้าใจแค่คนเดียว ยังไงวะ หรือว่ากูคิดไปเอง มันก็มันของเล่นก็คือของเล่นน่ะอันนี้มาพูดให้ฟังว่าทำไมต้องไปซีเรียส แต่คือว่าแค่มึงขายให้มันเท่าเหมือนกันวันเดียวกันทุกที่ก็ได้ป่ะวะ คือถ้าเกิดมันมีจำนวนจำกัดแล้วไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเอออันนั้นน่ะกูว่าใครๆแม่งก็รับได้ ตลาด resale กูว่าคนอยากได้กูอยากได้กูก็กูก็ซื้อถึงมันจะแพงกูก็ซื้อถ้ากูอยากได้ แต่มึงทำไมจะขายวันเดียวกันไม่ได้ไงวะ ไอคนที่แม่งอยากได้อ่ะ คือมันไม่ได้ซื้อ คนที่แม่งซื้อไม่ได้อยากได้ พูดแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวใครมาด่ามาอ่ะกูด่ากูกูก็ด่ากลับนะกูบอกให้ กูไม่โกงนะนี่ได้มาในราคา สองพันแปดร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะนี่ นี่ ก็เป็นตัวแรกนะที่ อยากได้นะข้างหน้ากล่องเนี่ยให้ดูข้างหน้ากล่องเป็นอย่างนี้คือไปเห็นในโซเชียลเป็นตัวแรกเพราะว่าไม่ได้อยากได้แต่เห็นว่ามันสวยไงเนี่ยมาร์คไรเดอร์นะ นี่ด้านหลังมันก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ window ให้เห็นข้างในนะนี่นะชินมาร์คไรเดอร์โอ้โห Figuarts นะครับผม นี่ แกะมาจากกล่องคือมันมีมือมาให้ด้วย มีมือมาให้หนึ่งคู่สองคู่สามคู่แล้วที่หุ่นอีกหนึ่งนะแล้วก็มีผ้าคลุมมาให้แบบนี้นะว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันดีกว่านะเฮียก็ไม่ได้มีความรู้ อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแกะให้ดูนิดหน่อยแล้วกันอ่ะนี่ นี่ นี่ texture ดีนะอันนี้เป็น ยางนะและนี่เป็นผ้าแข็งๆนะ จุดขยับอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคือข้อดีอันนี้มันมีเหมือนมัน เอ่อ เนี่ยมันเป็นหน้าคนนี่อ้าวไม่ใช่เว้ยไม่มีหน้า แต่มีผมหลอกๆมาให้ปะโถ นะนะ <laughs> เออเว้ยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะจุดขยับอะไรยังไง เดี๋ยวมาแกะกล่องกันอีกทีหนึ่งนะแต่บอกได้เลยว่า กูเบื่อการจัดการของ Tamashii ชิบหาย แม่ง ไปดีกว่าขี้เกียจบ่น ทำไมมึงไม่ขายวันเดียวกันวะกูไม่เข้าใจ บริษัทใหญ่โตซะแท้ ไปครับ เจอกันพรุ่งนี้ ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคนแม่งหิ้วของมาขาย ถูกปะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ